สวัสดีครับเพื่อนๆ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกัน และช่วยติชมนะครับ
หวังว่าในการเดินทางต่อไป เราจะได้รับกำลังใจจากทุกคนมากขึ้นอีก เพื่อสร้างสรรค์เนื้อหาที่ดีและน่าสนใจให้กับคนที่ชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนเหมือนกัน
เอาล่ะ มาเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้กันเลยครับ
เช้าวันที่ สาม มีนาคมปี สองพันสาม นักปีนเขาที่ฮอลลีวูดฮิลส์ได้เห็นภาพที่น่าสยดสยอง
ร่างของหญิงสาวที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ถูกพบในถุงนอนที่ก้นเหว
นิติเวชระบุว่าการเสียชีวิตเกิดจากแรงกระแทกจากภายนอก
จากการสืบสวนของตำรวจ อาชญากรรมต่อเนื่องที่น่ารังเกียจก็ถูกเปิดเผย
คุณกำลังติดตามคดีฆาตกรที่ล่อลวงหญิงสาวนับสิบด้วยอุบายชวนไปเล่นหนังเจมส์บอนด์
คริสติน จอห์นสัน จบการศึกษาจากโรงเรียนซานตาโมนิกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากนั้นย้ายไปลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย เพื่อหาโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง เธอสวย น่ารัก และทำงานในบริษัทจัดจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสาม ความฝันของเธอดูเหมือนจะกลายเป็นจริง เมื่อชายวัยกลางคนเข้ามาคุยกับเธอที่ห้างสรรพสินค้าเซนจูรี่ซิตี้ในลอสแอนเจลิส
เขาแนะนำตัวว่าเป็นช่างภาพและเป็นโปรดิวเซอร์หนัง ที่กำลังมองหานักแสดงหน้าใหม่ เพื่อร่วมแสดงในหนังเกี่ยวกับสายลับเจมส์บอนด์
ชายคนนี้บอกว่าประทับใจในตัวคริสตินมาก และชักชวนให้เธอร่วมแสดงในหนัง
คริสตินดีใจและตอบตกลงทันทีที่จะไปแคสติ้งตามสถานที่นัดหมาย
เมื่อกลับถึงบ้าน คริสตินเล่าให้รูมเมทฟังอย่างตื่นเต้น เกี่ยวกับช่างภาพที่เจอในเบเวอร์ลี่ฮิลส์ผู้ที่อ้างว่ามีอิทธิพลในวงการบันเทิง
หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี รีบวางแผนสำหรับการแคสติ้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอ คริสตินอวดชุดที่เลือกมาอย่างพิถีพิถันให้เพื่อนดู ทั้งกระโปรงสั้น ถุงน่อง รองเท้าส้นสูง และเสื้อเชิ้ตมีปกดูทันสมัย
เพื่อนของเธอก็พลอยดีใจไปด้วย เพราะชื่นชมในความมุ่งมั่นของคริสติน คอยสนับสนุนและให้กำลังใจเธอเสมอในการตามฝัน
คริสตินรู้สึกว่าอนาคตของเธอกำลังสดใส นักศึกษาสาว ตื่นเต้นเตรียมตัวสำหรับการนัดหมายที่จะมีขึ้นหลังวันวาเลนไทน์ปี สองพันสาม
เธอขับรถมาสด้ามิยาตะ สีขาว มุ่งหน้าสู่เนินเขาที่สวยงามราวกับภาพวาดของหุบเขาลอเรลแคนยอน
โชคร้ายที่เธอหลงทางและต้องจอดรถถามทางชาวบ้าน
ไม่มีใครคาดคิดว่า การพบกันครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นคริสตินในขณะที่มีชีวิตอยู่
หลังจากการแคสติ้ง ญาติญาติๆก็ไม่เห็นคริสตินกลับมาอีกเลย และติดต่อเธอไม่ได้
เมื่อทราบข่าวลูกสาวหายตัวไป ครอบครัวรีบเดินทางมาลอสแอนเจลิสเพื่อร่วมค้นหากับชาวบ้านจำนวนมากที่มาช่วย
รูปของคริสตินปรากฏบนป้ายประกาศและข่าวสารต่าง
แต่แม้จะพยายามแค่ไหน ชะตากรรมของคริสตินก็ยังคงเป็นปริศนา คริสติน กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะลูก
ชีวิตคงไม่สงบสุขถ้าไม่มีหนู
นั่นคือคำร้องขอให้คริสตินกลับบ้านที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ แต่ไม่มีการตอบรับใด ๆ กลับมา
หลายวันผ่านไป นับตั้งแต่คริสตินหายตัวไป ตำรวจยังไม่พบร่องรอยของเธอ พวกเขาตรวจสอบประวัติการใช้โทรศัพท์มือถือ พบสัญญาณสุดท้ายจากโทรศัพท์ของคริสติน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่า ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ที่บริเวณลอเรลแคนยอน บนเนินเขาฮอลลีวูด
ชาวบ้านคนหนึ่งจำได้ว่า มีหญิงสาวขับรถมาสด้ามิยาตะหลงทาง และกำลังตามหาบ้านหลังหนึ่งบนเขา
คริสติน ขับรถมิยากะ
ตำรวจและอาสาสมัคร ระดมค้นหาในพื้นที่รกร้างของลอสแอนเจลิสที่มักมีคนหายตัวไป
พ่อแม่ของคริสตินติดป้ายประกาศตามหาลูกสาวไปทั่ว แต่ก็ไร้ผล ไม่กี่วันต่อมา รถของเธอถูกพบที่ลานจอดรถในเซนจูรี่ซิตี้
จากการค้นพบนี้ เจ้าหน้าที่เกรงว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้น
ในที่สุดวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันสาม กว่า สอง สัปดาห์หลังจากนักศึกษาสาวหายตัวไป นักปีนเขาบางคนได้เห็นภาพที่น่าสยดสยองที่ฮอลลีวูดฮิลส์ พวกเขาพบร่างของคริสตินที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำในถุงนอนที่ก้นเหว เนื่องจากเป็นฤดูฝน ร่างกายจึงเน่าเปื่อยไปบางส่วนอย่างรวดเร็ว
หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกรัดคอ มือและเท้าถูกมัดด้วยเชือกผูกรองเท้า
ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชระบุว่าคริสตินถูกล่วงละเมิด
นอกจากนี้ บนร่างกายของเหยื่อยังมีบาดแผลจากแรงกระแทก แสดงว่าคริสตินถูกทำร้ายร่างกายก่อนเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม การรัดคอเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เสียชีวิต
แต่ฝนที่ตกต่อเนื่อง ได้ชะล้างหลักฐานเกือบทั้งหมดไป
ตำรวจไม่สามารถระบุเวลาเสียชีวิตที่แน่นอนของคริสตินได้ รวมถึงไม่สามารถเก็บ ดี เอ็น เอ หรือร่องรอยใด ๆ ที่จะชี้ตัวคนร้ายได้
หลังจากสื่อรายงานข่าวการเสียชีวิตของคริสติน หญิงสาวชื่อซูซานเมอร์ฟี่ ติดต่อตำรวจว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาคุยกับเธอที่ห้างเซนจูรี่มอลล์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เขาแนะนำตัวว่าชื่อวิกเตอร์โทมัส และพูดว่า
ผมคิดว่าคุณมีเสน่ห์มาก ผมเป็นผู้กำกับภาพ และเรากำลังคัดเลือกนักแสดงสำหรับหนังเจมส์บอนด์ภาคใหม่ เราคัดเลือกกันมาทั้งวัน และคุณคือคนที่เราตามหา
ซูซานไม่ค่อยเชื่อคำพูดเขาเท่าไหร่ แต่ก็ยังสนใจ เพราะผู้หญิงทุกคนต่างฝันอยากเป็นสาวบอนด์
เมื่อถึงเวลานัดหมายในอีกไม่กี่วันต่อมา ซูซานไปกับเพื่อนคนหนึ่ง
เธอลงจากรถเดินไปหาชายคนนั้น ในขณะที่เพื่อนนั่งรอในรถ โทมัสชวนเธอไปที่ตึกร้างแห่งหนึ่งเพื่อลองบท เมื่อเห็นว่าแปลกๆ ซูซานจึงขอดูบัตรประชาชนของชายคนนั้น พร้อมบอกว่าเพื่อนของเธอนั่งรออยู่ในรถ
ทันใดนั้น โทมัสแสดงอาการโกรธ และบอกว่าเธอไม่เหมาะกับบท แล้วก็เดินหนีไป
ซูซานยังให้ข้อมูลสำคัญว่า ชายคนนั้นบอกให้เธอแต่งตัวแบบเฉพาะเจาะจงมาแคสติ้ง
ประกอบด้วยรองเท้าส้นสูงสีดำ กระโปรงสั้นสีดำ ถุงน่อง เสื้อเชิ้ตสีขาว และเน็กไทผู้ชาย มัดถมหางม้าแน่น ๆ ซูซานบอกตำรวจว่า สัญชาตญาณของผู้หญิงทำให้เธอคิดว่า วิกเตอร์คือคนที่เข้ามาคุยกับคริสติน จึงตัดสินใจติดต่อทางการหลังจากได้ยินข่าวคดี
ความสงสัยยิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อหลังจากซูซาน ผู้หญิงคนอื่นก็แจ้งตำรวจถึงเหตุการณ์คล้ายๆกัน
นักแสดงหญิงเคที่เดอบรูโนเล่าว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เธอเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ห้างสรรพสินค้าโดยบังเอิญ
ชายคนนั้นอ้างว่าเป็นผู้บริหารดิสนีย์ชื่อไบรอัน เขาบอกว่าชอบขาของเคที่มาก และกำลังมองหาคนใหม่ๆสำหรับหนังเจมส์บอนด์
ในเวลานั้นเคที่เป็นที่รู้จักจากการรับบทเล็กๆ ใน Star Trek Deep Space Nine แต่ข้อเสนอนี้มาพร้อมค่าตั๋วที่งามมาก ไบรอันไม่แสดงกิริยาหยาบคาย ไม่พยายามแตะเนื้อต้องตัว ไม่จีบเธอ
เขาดูเหมือนนักธุรกิจตัวจริง ที่คุยแต่เรื่องโอกาสทำเงิน
เคที่ตกลงนัดเจอ แต่ด้วยความกังวลเล็กน้อย เธอจึงชวนแฟนหนุ่มไปด้วยเพื่อความปลอดภัย
เคที่ทำตามคำแนะนำขับรถไปยังที่อยู่ที่ระบุไว้ ซึ่งไบรอันบอกว่าจะมีคนมารับเธอ แต่เมื่อถึงจุดนัดพบ เคที่ไม่เจอใครเลย อาจเป็นเพราะมีคนอื่นมาด้วย ชายคนนั้นเลยไม่ปรากฏตัว นักแสดงหญิงคริสติน คลูกันบอกว่าเจอวิกเตอร์เมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ตอนเธออายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาบอกว่าชื่อจอห์น มาโรนีผู้บริหารค่ายเพลง Columbia Records เขาสัญญาว่าจะพาเธอไปงานปาร์ตี้ที่มีคนดังมากมาย ที่ห้องสวีทของโรงแรมใจกลางเมือง เธอเชื่อใจและตามไป แต่ไม่มีงานปาร์ตี้ใด ๆ วิกเตอร์พยายามจูบคริสตินและทำร้ายเธอหลังจากถูกขัดขืน คริสตินเห็นเขาดึงเชือกออกมาจากหลังเตียง ก็รู้ตัวว่าเธอติดกับดักที่วางไว้แล้ว
เธอโชคดีที่หนีรอดออกมาได้หลังจากการต่อสู้
วิกเตอร์ถูกจับและถูกตั้งข้อหาพยายามล่วงเกิน หลังจากคริสตินแจ้งความ พร้อมกับรอยเชือกและรอยฟกช้ำตามร่างกาย
วิกเตอร์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา บอกว่าพวกเขาเดทกัน และยอมรับแค่ว่าพาเธอขึ้นห้องพัก
อย่างไรก็ตาม ภายหลังเขาขอรับสารภาพเพื่อให้ได้รับโทษเบาลงในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวโดยใช้ความรุนแรง ถูกตัดสินคุมประพฤติ สาม ปี
นักแสดงหญิงเอลิซาเบธเดวิสเล่าว่าเจอวิกเตอร์ในชื่อโจเมสซี่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
เขาบอกว่าทำงานที่ดิสนีย์และกำลังร่วมสร้างหนังเจมส์บอนด์ เมื่อเขาชงเครื่องดื่มให้เอลิซาเบธ เธอสังเกตเห็นผงสีขาว จึงโทรแจ้งตำรวจ และไม่มีการตั้งข้อหาใด ๆ เหยื่อได้บรรยายลักษณะใบหน้าของวิกเตอร์โทมัสเพื่อให้ศิลปินสเก็ตภาพเหมือนของเขา หลังจากเห็นภาพสเก็ตช์ตำรวจนายหนึ่งแจ้งว่า เขารู้จักชายคนหนึ่งที่เพิ่งออกจากคุก ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกัน
แต่ชื่อของเขาไม่ใช่วิกเตอร์โทมัสอย่างที่บอกซูซาน และไม่ใช่ไบรอันจากดิสนีย์อย่างที่แนะนำตัวกับเคที
ชายคนนั้นชื่อวิกเตอร์ พาเลโอโลกัส ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เขาเข้าคุกเพราะทำร้ายร่างกายผู้หญิง และตรงกับคำบรรยายของซูซานเมอร์ฟี่และเคที่เดบูโน วิกเตอร์มีประวัติโชกโชน เคยถูกตัดสินจำคุกหลายครั้งในข้อหาต่างๆ รวมถึงสะกดรอยตาม ลักขโมย ปลอมแปลงเอกสาร และล่วงละเมิด
หนึ่งเดือนก่อนที่นักศึกษาสาวคริสติน จอห์นสันจะถูกฆาตกรรม วิกเตอร์ได้รับการปล่อยตัวหลังรับโทษจำคุก ห้า ปี ในข้อหาทำร้ายร่างกายโดยเจตนาล่วงเกิน
บันทึกของศาลยังระบุว่าเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด วิกเตอร์เข้าหาหญิงสาวคนหนึ่งที่บาร์ในฮอลลีวูด
เขาแนะนำตัวว่าเป็นโปรดิวเซอร์หนัง และกำลังมองหาหญิงสาวหน้าใหม่ที่มีแวว เพื่อถ่ายภาพโปรโมทหนังสายลับเจมส์บอนด์
วิกเตอร์นัดหญิงสาวมาพบที่โรงแรม โดยขอให้ใส่กระโปรงสั้นสีดำ ถุงน่องสีเนื้อ และรองเท้าส้นสูงสีดำ
เมื่อมาถึงตามนัด วิกเตอร์ขอให้เธอไปกับเขาที่อื่น
ด้วยสัญญาปลอมในมือ วิกเตอร์พาเหยื่อไปที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งอ้างว่าเป็นสำนักงานของเขา ที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่วิกเตอร์ทำร้ายเหยื่ออีกราย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตอนนั้นวิกเตอร์ใช้เชือกมัดข้อเท้า และจัดท่าทางให้หญิงสาว โดยบอกว่าเป็นไปตามบทหนัง
จากนั้นวิกเตอร์กดเธอลงกับพื้น ใช้เนคไทมัดข้อมือเหยื่อ
ชายคนนี้พยายามล่วงเกิน แต่เหยื่อต่อสู้ขัดขืนอย่างรุนแรง และในที่สุดก็หนีรอดมาได้
หลังจากนั้น เธอขับรถไปสถานีตำรวจด้วยตัวเอง เพื่อแจ้งความ วิกเตอร์ถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาพยายามล่วงเกิน เมื่อตำรวจสอบสวน เขาปฏิเสธความเกี่ยวข้องทั้งหมดกับคริสติน และยืนยันว่าไม่ได้สร้างปัญหาให้กับผู้หญิงคนไหน
ทนายจำเลยบอกว่าวิกเตอร์แค่พยายามจีบสาวๆ แกล้งทำเป็นคนในวงการบันเทิงเพื่อสร้างความประทับใจ
วิกเตอร์ให้การว่า ไม่ได้อยู่ที่ห้างตอนที่คริสตินเจอกับชายคนนั้น เขาอยู่ที่สปาของโรงแรมเซนจูรี่พลาซ่าฝั่งตรงข้าม
เนื่องจากไม่พบลายนิ้วมือหรือ ดี เอ็น เอ ไม่มีอะไรเชื่อมโยงวิกเตอร์กับคริสติน เมื่อมีเพียงหลักฐานแวดล้อม อัยการต้องใช้เวลานานมากในการทำคดี
คดีมีจุดเปลี่ยนเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาที่สายด่วน บอกว่าเห็นวิกเตอร์ที่ห้างเซนจูรี่ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
พอล เคดี้ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ รายงานว่าเคยพาวิกเตอร์ไปดูบ้านหลายหลัง รวมถึงหลังหนึ่งที่อยู่ห่างจากจุดที่พบศพคริสตินเพียงไม่กี่ร้อยเมตร
วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันหก คดีถูกนำขึ้นศาล
ฝ่ายอัยการนำซูซาน เคที่ และผู้หญิงอีกหลายสิบคน ที่เคยเกี่ยวข้องกับวิกเตอร์ในอดีตมาเป็นพยาน หลังจากการพิจารณาคดี สิบสาม วัน วิกเตอร์สร้างความประหลาดใจด้วยการตัดสินใจตกลงกับอัยการ เพื่อรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรม หลังจากปฏิเสธและโทษคนอื่นมานาน เกี่ยวกับปัญหากฎหมายของเขา
ตามข้อตกลงรับสารภาพ เขาจะรอดพ้นโทษประหารชีวิต และได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยมีกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำในการขอพักโทษคือ ยี่สิบห้า ปี แต่ไม่มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์
อัยการเชื่อว่าวิกเตอร์ล่อลวงคริสตินขึ้นไปบนนั้นเพื่อล่วงเกิน เขาฆ่าเธอเมื่อถูกขัดขืนแล้วทิ้งศพลงเขา
อย่างไรก็ตาม ภายหลังเขาเขียนจดหมายยาว สิบเอ็ด หน้าถึงผู้พิพากษา ขอถอนคำรับสารภาพ
ผู้พิพากษาปฏิเสธคำขอนี้
ด้วยความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาขั้นที่หนึ่ง ศาลตัดสินจำคุกวิกเตอร์ตลอดชีวิต โดยมีกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำในการขอพักโทษคือ ยี่สิบห้า ปี
วิกเตอร์ยื่นอุทธรณ์โดยอ้างว่าถูกทนายกดดันให้ยอมรับข้อตกลงรับสารภาพ แต่ถูกศาลสูงแคลิฟอร์เนียยกฟ้องในปี สองพันแปด
คดีนี้ถูกนำมาถ่ายทอดในสารคดี Demons in the City of Angels Audition for Death สองพันสิบหก และหนังสือ Meet Me for Murder สองพันแปด จนถึงปัจจุบัน หลายคนยังคงคิดว่า บทลงโทษสำหรับวิกเตอร์พาเลโอโลกัสนั้นเบาเกินไป
คดีนี้ได้จุดประกายคลื่นแห่งการต่อสู้เพื่อเหยื่อของการล่วงเกิน ซึ่งต้องเผชิญกับการถูกตีตราอย่างหนักจากสังคม ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน
พอผู้หญิงตระหนักถึงความคล้ายคลึงกัน ระหว่างเรื่องราวของคริสตินและของพวกเธอเอง ด้วยพลังที่พวกเธอต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน พวกเธอสามารถหยุดยั้งนักล่าต่อเนื่อง ที่มุ่งเป้าไปที่หญิงสาวในฮอลลีวูดมากกว่าทศวรรษ
และแม้ว่าพวกเธอจะไม่รู้จักเธอเป็นการส่วนตัว แต่ผลกระทบของคริสตินสามารถเห็นได้ผ่านผู้หญิงที่ช่วยส่งฆาตกรเข้าคุก
อาจเป็นฉัน และมีส่วนหนึ่งในตัวฉันที่รู้สึกสนิทใจกับคริสตินเพราะเหตุนั้น
เหมือนกับว่าฉันไม่เคยรู้จักเธอ แต่ส่วนหนึ่งในตัวฉันรู้สึกเหมือนรู้จักเธอในแบบที่แปลกประหลาด
แม้สุดท้ายความพยายามทางกฎหมายทั้งหมด จะไม่สามารถพาคริสตินกลับมาได้ แต่รอยยิ้มที่สดใส ใบหน้าที่อ่อนเยาว์ของเธอ ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้ที่ยังอยู่ตลอดไป
ขอให้เรามาร่วมภาวนาให้หญิงสาวคนนั้น ได้ทำความฝันในการเป็นนักแสดงยอดเยี่ยมให้เป็นจริง ในอีกภพภูมิที่เมตตาและงดงามกว่านี้
ทุกคืน ผมจะออกไปข้างนอก และไม่ว่าอากาศจะอบอุ่น สิบ องศา หรือหิมะตก ผมก็จะออกไปแล้วพูดว่า ฝันดีนะคริสติน พ่อรักลูก
แล้วคุณล่ะ คิดว่าโทษจำคุกตลอดชีวิต ยี่สิบห้า ปี เหมาะสมกับอาชญากรรมที่วิกเตอร์ก่อขึ้นหรือไม่
และบทลงโทษนี้จะเพียงพอที่จะยับยั้งผู้ที่กำลังมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงอ่อนแอ เพียงเพื่อสนองตัณหาของตัวเองได้หรือไม่